มันก็บ่ค่อยงามปีแต่เก่าก็คือว่างามนะคะปลูกใส่นากับผักบัวก็
อืม
อันนี้คือว่าแล้วเนาะ แนวคนกะบ่มีอัน
<laughs>
<laughs> บ่มีใจอยากครัวมันปานใดอะนะ
เออ เอ้ากำลังมีความหักยังว่าบ่มีใจอยู่บัดนี้
ว่าแต่ มัวแต่ไปหันไปนี่อยู่เรื่อยหันนะมันบ่มีผู้ดูแลมันเอ้า
เอ อ ให้ทางอ้ายเพิ่นบ่ได้ติดต่อมาบ่ซะทางบ่าวจัน
บ่ยังมีสมอยอยู่
มิดเสมอยโอ้ยเนาะ
สงสัยเหงา
<laughs> ผู้ใดเหงานะผู้ใดเหงา
<laughs> ผู้พังรอนี่ผู้อยู่รอนี่เหงาแล้ว
อืม สาวรุ่นใหญ่เฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเหงาเลยนี่
เออ เหงาแล้วเนาะรอทางนั้นทางนี้มีสมอยอยู่
รอ <laughs> เนาะถ้าว่าได้มีโทรศัพท์จักเครื่องหนึงได้เฟซได้ไลน์ก็คือสิ่ดีเนาะเอ้ยเนาะ
แม น แม่นแม่นแม่น
อืม
คือสิบ่เหงาปานใดเนาะมีผู้คุยเนาะ
เนาะ อย่าซ่าเด้อ ทักทายสบายดี FC เบิร์ดสุขุสู่คน พบพ่อกับสาวบัวมื้อนี้กับพี่แหละ อยู่ทงไห้ทงนะอยู่สวนพักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาหาสาวโสด รุ่นใหญ่เนาะ คนดุคนมั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูน เฮ็ดหยังเด้น่ะเนาะ
เฮ็ดสวน
ดอกหญ้าบ่นะ สบายดีเด
สบาย้ดีเด้อทุกผู้ทุกคน
อ งามแท้นะ
กำลังใส่หมาก
เออ
กะเนาะน้ำกะบ่ค่อยเพียงพอปานใด
เอ้าคือว่าจังชั้นมัน
นั่นใดบ่แห้ง
อืม
จักเป็นอย่างแน่มันล่มบ่เลยในใดมันบ่อยากค่อยขึ้นน่ะ ปุ๋ยก็ใส่ยาก็ซีดอยู่หักคือบ่ขึ้น ไว
ฮดคู่มือบ่
หดคุมื้อ
ตอนเช้าตอนแลง
ตอนเช้า
ตอนเช้า
ตอนแลงบ่ได้ค่อยหดมัน
เออ เอ้าคือบ่ฮดตอนแลงอะนะ
นี่จ้ะ บ่ได้แบบว่าตอนหลังเทื่อตอนแรกเฮาบ่มีเวลาหั่นน่ะ
อืม
เฮ็ดหันเฮ็ดนี่เลยก็ค่ำไปตอนเช้ามาเลยเฮาตื่นนอนแต่เช้าแหละเฮาหดหั่นน่ะ
บ่ ยันว่าฮดเพิ่นรอบแรงแล้วก็ กลางค่ำกลางคืนกับเพิ่นซื่นเด้เนาะอืม
เพิ่นได้กินติ <laughs> ก็กำลัง
อัน
เริ่มใส่หมากเนาะ
แบบ ปลูกผู้เดียวบ่นี่แบบ
เครื่องนี้นั่นของข่อยผู้เดียวนี่นะเครื่องนี้น่ะของเสี่ยวน่ะยังบ่ได้ซักข้างเลยผู้เจ้ากะ
อืมสองเจ้า
มัว มัวแต่ไป
ป้าเพิ่นไปใช่นะ
จัก
ผู้มามื้อนั้นนั่นบ่
เลย
เออเพิ่นก็เอาน้ำหน้าเฮานี้
เพิ่นก็เอาน้ำใดนี่แหละ
หัก น้ำนองได้ซะมีบ่
น้ำหนองมันบ่มีหนองเด้
อืมถ้าว่ามีนองเนาะแบบว่าเฮา
มัน แม่นคันมีหนองใหญ่ๆก็มันก็สิได้อยู่คักอยู่
ตักมาหดเลย
แม่นอันนี้มันบ่มีหนองหน้าก็หน้าแคบหน้าหน่อย
อืมบัดไหลได้ซะ
ใดก็เจาะเอา
แบบแห้งอยู่บ่
ก็บ่ค่อยแห้งจักมันเป็นหยัง มันน้ำบ่แห้งบ่หรือแนวใด
โพดหลายโพดบ่เนาะป้ากำลังอันนั้น
กำลังใส่หมาก
ใส่พุ่นนั่น ขี้งัวในเนาะ
เออแม่น
ซ้ำสีคายไอ้นี่ ป้า
แต่เก่ามันบ่วูขึ้นได้ค่ะมันขึ้นห้านี่นะ อันนี้แบบคือว่ากระดานเล่นเต้นอยู่
โอ้งามเนาะนี่
มันกะ
เออบัดทั้งนี้บัดบ่ค่อยงามเนาะเพิ่นบ่ได้คอยคั่วบ่
มันบ่ได้คอยคั่วมัน
หากเป็นหลอกโลกแหละเนาะ
เออค่ะก็เป็นหมากคือกันเลยได้ค่ะ
เออ
ของแม่ปลูกมือเดียวกันนะ
เออ
ค่ะเพิ่นแบบว่าบ่ได้คอยคั่วคอยนี่มัน
หัก หักอันนี้ทั้งนี้หักบ่ค่อยสูงเนาะ
อืม แม่นแม่น
บัดทั้งนี้บัด
ที่กินกันแนวเดียวกันนั่นแหละ
ทั้งเขียวทั้งสูงกว่าได้นี่ ปุ่น มันแตงอะ สองสามข้าง
หมักแตงส้มหมักแตงอันนี้ห้ามแตงส้มเฮา
มันทั่วข้างเลี้ยวเนาะ
หมักถั่วก็ข้างเดียว คิดว่าปลูกพอกินซื่อๆหั้นนะ
อันนี้ลงมาจิ้มมา
เออลงมาจิ้มผักจิ้มอีหยังนี่แหละ
เออ
ก็เลยพาเลาะสวนหมักแตง <laughs> พี่น้องเอ้ย
เนาะ
<laughs> เออ
หนุ่มไทยกะ
แม่น
รอให้หมักแปลงใหญ่ก่อนเนาะจังมาลิ่นมาเที่ยวแล้ว
อืมแม่นอยู่เออ
จังได้ตำแตงสู้กันกิน
จังได้กินเด้ เออ
ถ้ามาหาทั้งชาวโฉดที่แบบว่าลุมันเนี่ยกะ
กำลังเริ่ม แหละเออ
บ่ต้องซื้อก็ได้ของอยู่ของกินนี่
แม่น
จะหน่อยหมักทั่วอีกนี่
พอได้กินอยู่ ผักหญ้า
แต
คัน่ แนวอื่นก็บ่มีกินเลยน่ะ
หมักชะดีกับมันแตงโมนี่บ่ค่อยได้ปลูกเนาะ
ฮะ บ่ค่อยปลูกได้มัน คำเฮาสิปลูกมะม่วงนั่นมันต้องมีน้ำหนองใหญ่
เออ
เฮาต้องได้กองลง อันนี้ก็ ปลูกห้านี่แหละมันก็ยังบ่อยากเพียงพอหั้นนะน้ำนะมันบ่แห้ง ก็เลยกองไว้เรื่อยๆนะ
แบบจังไรแบบมันเฮาใช้ ถังใช้หยังไว้บ่
อืมแม่น
อันเดียวนี่บ่
ก็ใช่เอออันเดียว บ่มีหลาย <laughs> กองอันเดียวแล้วก็เปลี่ยนกันหดหั้นนะ
แบบบ่ได้ใช้สายแบบหวดไปเลยบ่
อืมแม่นอืมมันสีดบ่ได้น้ำบ่ค่อยแห้ง
มีแต่เปิดใส่ถังแล้วก็
เออมีแต่เปิดใส่แล้วก็ตักใส่บัวมายายไป
เอ
เรื่อย
อ เนาะ
ๆ
บ่ได้ไปคอดเขียดบ่ซะ
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
อืมแม่น มันบ่มีภูเขาสวนไก่เข้า
ถ้าว่าไปป้านี่ไกลเขา
ไก่ทั้งแบ่เพิ่นบ่แม่นแบ่เฮาดอกลูกไปโรงเรียนแล้ว
ลูกได้ซะลูกไปใช่ซะ ลูกไปโรงเรียนทั้งสองเลย
เออ แม่น มันก็เลยบ่มีภูเขาให้ สิไปใส่ก็อยากยากอยู่ <laughs> มันบักแตงเริ่มใหญ่
ถ้าว่ามีผู้อยู่แล้วเฮาจังไปเนาะ
แม่นไปได้ มื้อวานนี่ก็ไปแป๊บเดียวก็มาหมุนเข้าเลยแบ้ค่ะ
แบ่ไผนะ
โอ้ยว่า
ของเฮาบ่
บ่ของท้ายบ้าน
เออบ่ได้เลี้ยงแม่บ่ซะ
โอ้ยบ่มีเนาะ
อันนี้ผักหญ้าของไผซะทางนี้
ทางนี้ของข่อยเอง
เออหมูยังบ่ทีโพดบ่นี่
หมักถั่วมันสิเป็นหมักถั่วตั้งนี่
เอาคือ
คิดว่าหมักถั่วอันข้างบัดก่อนสุดท้ายมันเป็นหมักถั่วตั้งใส่ดอกเลยทางนั้น หมักถั่วตัวนี้มันสิเป็นหมักถั่วข้าง คือว่าเอาในมันเมียนงามอยู่บ่แล้วบัดจักมันเป็นไปแนวใด
เอ้าเบิ่งผักเบิ่งอันนั้นเด้ซะ
นะ
เบิ่งผักอันนั้นเด้ ตอนเอาไว้
คือว่าเอาถั่วนั่นบ่แล้วจักมันมาปนเนี่ยได้มันหลายจุกหลายห่อ
แนวน่ะ
ก็เลยบ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นตัวใด
ไปเอาถั่วตั้งมาปลูกอันนี้เนาะ
เออ
ป้าอันนี้บ่หอยไก่กินบ่นี่
ไก่แล้วนะ
ป้า
ไก่เข้าแล้วก็เทิงสะเทิงกิน
บ่ได้เอาไปบงครับ
กับปลานี่เด้อ ก็เลยบ่ทันได้บงเลยพี่น้องเอ้ย
เออหมุนเบิด
<laughs> มันบ่มีผู้
ขนาดเฮ็ดหัวดีอยู่เด้เนาะบินขึ้นเลยบ่นี่
มันบินแน่
พุ่นเป็นปองอยู่ทางนั้นกะพอดีได้ไก่เขานี่ลายบ่ไก่นะ
ก็บ่ลายแล้วมันหักสิดื้อ
เออ
<laughs> ไก่ด้านนิดด้านหน่อย
ดื้อเพิ่นอยากลงหม้อได้หะเนาะ
แม่น สงสัยแล้วสงสัยแล้วมีผักหลายเลย
อ่ะๆจักลาบจักก้อยเนาะ
ผักก็บ่ค่อยงามจักมันเป็นอิหยังว่า
เอ้าคือบ่ได้แกะขี้ตาเพิ่นบ่ซะบ่ได้ซอยบ่ได้หยังบ่
แกะอยู่ มันหักคนกับคนขี้ข้านแกะอยู่แต่เก่าเนาะ
เอ้าหวันกำลังย่องว่า
เออ
สาวรุ่นใหญ่สาวโสดลุมันอยู่
แม่นดูอยู่หักบ่ค่อยมาแกะขี้ตาผักบัวปานใดหั่นนะ
มีแต่ลูกหญ้าลูกหยัง
แม่น
ขั้นสมบ่ได้อันซอยขั้นสมบ่นี่
หากะแกะเทื่อเดียวเด้
เออ
แกะอันพวกอันนี้มันน่ะมันก็เลยกำลังยืดขึ้นหั่นนะ กะบ่ค่อยได้แกะปานใดหั่นนะ
นานๆมาเฮ็ด
อืม
ส่วนหลายผู้ไปเฮ็ดอยู่น้ำข้างหมักแตง
แม่น
เออ
เบิดหันกะตามสะเนาะบ่ได้คอย
ไล่จัก ผืนได้
ว่าผักปานใดก็ได้ผู้10ปลายผืนแล้วแหละ
หาใกล้สิเบิดแล้วบ่ผืนน่ะ
ใกล้สิเบิดเลยแหละคันตั้งใจตำกะ
ประมาณ
คันว่าเฮาบ่ยากก็ประมาณ4-5มื้อก็เบิดหั้นนะ
ได้บัดนี้ตำสองคนได้สิแบ่งกันผู้ละจักผืนบัด
แบ่งไปแล้วกะผู้15เลยได้ ก็ยังอีกประมาณ
ผู้ได้15เลย
หลายกว่าอยู่ ตำน้อยนั่นก็ยัง
ไปเรื่อยๆนะเนาะ
ปลายพุ่นจัง
มื้อละจักผืนน่ะ
คำอันเฮาบ่มีเวียกหยังก็ได้อยู่มื้อสามผืนสี่ผืนนะนะ เฮาตำสองคนน่ะ ອັນນີ້
ພໍຈັ່ງຊິແລ້ວໄວແລ້ວຊະເນາະ.
ຄຳວ່າ
ເອົາຄູ່ປີບໍ່
ຜູ້ແຍ່ໃຫ້ນະ.
ເອົາ ໄປເອົາຄູ່ປີບໍ່?
ຄືບໍ່ ຊື້ເຂົາມາ.
ແບບເຂົາເຈົ້າໄປຫຼົກເອົາມາໄວ້ແລ້ວ ເຮົາໄປຮັບຊື້ເອົາ.
ບໍ່ ເຮົາໄປຫຼົກເອງເຮົາເລີຍ ຊື້ກັນນຳໜອງ.
ຊື້ໃນໜອງເລີຍ.
ແມ່ນ ເຮົາໄປຊື້ນຳໜອງແລ້ວກະ
ແບບເໝົາເລີຍ ແບບເທົ່າໃດນະ ເບິດຫາໃນໜອງເພິ່ນ?
ກະຊື້ 100,000 ເນາະ ກະຄຸ້ມຢູ່ ມັນກະໄດ້ກວ່າຜູ້ໜຶ່ງ 10 ປາຍແລ້ວເດ້ 15 16 ແລ້ວເດ້. ກະເຮົາ
ເອົາຄູ່ປີບໍ່?
ກະບາງປີກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ ບາງປີຄຶດດຸແລ້ວກໍຊື້ຫັ້ນນະ.
ກະວ່າບໍ່ມີແຫຼະ.
ແມ່ນ ກະວ່າເຮົາໃສ່ເບິດແລ້ວກໍຊື້ມາຕຳອີກຫັ້ນນະ.
ບໍ່ມີ
ຄຳຊິຊື້ຄູ່ປີຄູ່ປີແລ້ວກະ <laughs> ມັນຫຼາຍໂພດ.
ແມ່ນໆ.
ເອີ ມັນບໍ່ມີບ່ອນມ້ຽນແຫຼະ ຄັນວ່າເຮົາຊື້ແບບນັ້ນນະ.
ຊ່ອຍຄັ້ນສົ້ມເດ້ເນາະ.
ດຽວຊິຊ່ອຍຄັ້ນສົ້ມໄວ້ໃຫ້ກິນເດີ ມື້ແລງກ່ອນ.
ຄັ້ນສົ້ມ ບໍ່ໄດ້ຫວ່ານນັ້ນບໍ່ ສາຜັກສຽນນະ?
ບໍ່ໄດ້ຫວ່ານມັນ.
ບໍ່ໄດ້ຫວ່ານ.
ມັນແບບວ່າມັນບໍ່ມີໃນມັນຫັ້ນເດ້. ເຮົາກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຫວ່ານມັນ ຖ້າຫວ່ານແຕ່ຍາມອັນຝົນຕົກໃໝ່. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫວ່ານໃສ່ອັນແບບນີ້. ຂໍເຂົ້າມາຢູ່ ຫາກບໍ່ໄດ້ຫວ່ານເລີຍ.
ເອົ້າ ຢ້ານວ່າຫວ່ານຕາມນີ້ ແລ້ວກະຫົດນ້ຳຫົດຫຍັງ ແລ້ວກະພໍໄດ້ຄັ້ນໃສ່
ແມ່ນຢູ່
ປົນກັນກັບຜັກບົວນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຊບເລີຍເນາະ.
ກະສຸດແລ້ວແຕ່ຜູ້ມັກ.
ຜັກກາດ.
ເຮົາບໍ່ມັກປານໃດ ເຮົາກໍວ່າບໍ່ແຊບຜັກສຽນ.
ບໍ່ມັກບໍ່?
ຜູ້ມັກກະແຊບແຫຼະ ຊົນຮອດນ້ຳພຸ້ນແຫຼະ.
<laughs>
ຊາຂ້ອຍກໍບໍ່ມັກປານໃດຜັກສຽນ.
ບໍ່ມັກ ແຕ່ສົມ
ສົມຜັກບົວໃສ່ກະຫຼ່ຳ ໃສ່ຫຍັງແບບນີ້ນັ້ນມັກກິນ.
ມັກແບບນີ້ເນາະ ດຽວປະສົມກັນ.
ມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍງາມ ປີແຕ່ເກົ່າກໍຄືວ່າງາມນະ ເຮົາປູກໃສ່ໄຮ່ນາກັບຜັກບົວ. ອັນນີ້ຄືວ່າແລ້ວເນາະ ແນວຄົນກະບໍ່ມີອັນ
<laughs>
ບໍ່ມີໃຈຢາກຄົວມັນປານໃດຫັ້ນນະ.
ເອົ້າ ກຳລັງມີຄວາມຮັກ ຍັງວ່າບໍ່ມີໃຈຢູ່ບັດນີ້.
ມົວແຕ່ໄປຫັ້ນໄປນີ້ຢູ່ເລື້ອຍຫັ້ນນະ ມັນບໍ່ມີຜູ້ດູແລມັນ.
ເອົ້າ ມື້ອັນໄປເດ້ສະ ມື້ໄປຝັ່ງໄທເດ້ ໃຜມາເຝົ້າໃຫ້?
ມື້ໄປຝັ່ງໄທກະຫຼານ.
ໃຫ້ຫຼານເຝົ້າ. ເອົາ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ລົງຮຽນບໍ່ສະ?
ບໍ່ໄດ້ລົງເດ້ ພັກແລ້ວ ຢຸດແລ້ວ ບໍ່ມີຜູ້ເບິ່ງໃຫ້ເດ້.
ໃຜສະມານອນຖຽງນີ້?
ລູກເຂົາສາມຄົນນະ. ແລ້ວກະມີອັນລູກນ້າສາວແດ່ ແລ້ວກະຫຼານສອງຄົນນອນນະ ມື້ນັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ໃຫ້ທາງອ້າຍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ມາບໍ່ສະ ທາງບ່າວຈັນ?
ບໍ່ ຍັງມິດສະໝ້ອຍຢູ່.
ມິດສະໝ້ອຍ ໂອ້ຍເນາະ.
ສົງໄສເຫງົາ.
<laughs> ຜູ້ໃດເຫງົານະ ຜູ້ໃດເຫງົາ?
<laughs> ຜູ້ຟັງລໍນີ້ ຜູ້ຢູ່ລໍນີ້ເຫງົາແລ້ວ.
ສາວລຸ້ນໃຫຍ່ເຮົາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫງົາແລ້ວນີ້.
ເຫງົາແລ້ວເນາະ ລໍທາງນັ້ນທາງນີ້ມິດສະໝ້ອຍຢູ່.
<laughs> เนาะ ถ้าว่าได้มีโทรศัพท์จักเครื่องหนึ่ง ได้เฟซได้ไลน์ก็คือสิดีเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น คือสิบ่เหงาปานใดเนาะ
เนาะ
มีผู้คุยเนาะ
อย่าซ่าเด้อเนาะ จักเทื่อมีหนุ่มหรือว่ารุ่นใหญ่ทางอื่นทางไกล
แม่น
ทางต่างประเทศมาจีบนี่ แห้วได้เจ้าเนาะ แต่มีหนุ่มแบบทางอื่นเด้ซะ เพิ่นสิเข้ามาจีบเด้ซะ
กะยังบ่มีเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ติดต่อไปไสหั้นนะ
บ่ถ้าว่ามีหนุ่มแบบเพิ่นสิเข้ามาจีบเด้ซะ
แม่น ฮะ กะบ่ส่งสิมีไผนะ คิดในใจนะ
เอ้า บาดนี้ คิดไปก่อนแล้วบาดนี้
<laughs> คิดไว้ก่อนได้ ช่วงสิบ่มีไผมาอยากจีบหั้นนะ
โย อ้ายเพิ่นกะ
<laughs>
บ่ทักมาเนาะ บ่ให้ข่าวคราว
แม่น จักแนวใดแนวใดก็มิดสมอยเนาะ <laughs> มิดสมอยสมีอยู่ก็โอ้
หาคนใหม่ได้เนาะ
แฮงเหงาแล้วว่าว
<laughs>
<laughs>
เฮ็ดหยังจะกินเช้านี่
มื้อเช้านี่แกงปลา
ปลาหยังนะ
ใส่ปลาข่อแบบกะบ่ใหญ่ปานใดดอก พอประมาณ เขาไปก้านมา
ไปก้านเอา
ไว้ให้ แม่น ไปก้านกลางคืน ไปก้านเขียดนี่แหละ ตามห้วยนะ ก็เลยได้นิดหน่อย
น้ำขอนบ่ หรือว่าอะไร
แม่นอยู่
เอา
น้ำขอนตามห้วยตาม
จักหน่อยก็ซ้ำสิกินน่ะ หมากแตงกะเนาะ กำลังใหญ่
ปีกายนี่นั่นงามได้ ปีกายนี่นะ ปีกายนี่งามได้ หมากแตงข่อย
ปลูกคู่ปีบ่นี่
ปีกายนี่ข่อยปลูกห้าข้าง ห้าข้างกะสั้น บ่ได้ยาวเฮานี่ ขึ้นไปจนสุด
หักหมากนี่ดกบ่
หมากนี่โธ่ ปิดแต่ละข้างนี่ได้อะไรทางเลยทางรู้แล้วค่ะ ปิดแต่ละมื้อนะ
แล้วไปขายใช่ปะนี่
ขายนำหมู่บ้านนี่บ่ได้ยาก
ถุง 10 พัน
ถุงหนึ่ง 10 พัน 10 พัน เฮาเฮ็ดห้าหมาก สี่หมากค่ะ มันใหญ่นะ
ต่างแบบ
คำว่ามาซื้อสวนกะจนล้นถุง
เนาะ แบบนี้ต้องมาซื้ออยู่ในสวนได้แบบนี้ ทั้งเลาะซื้อนี่ มาขอซื้อนำเพิ่นนี่ก็ย่างตามไปแล้วก็ปิดกินน้ำนี่เนาะ
ผู้ลูกว่า
อิ่มไปนำได้นี่
อีแม่ขายนั่น คนถามซื้อแซวอีแม่เฮาขายหมากแตงนะ
เนาะ
ว่าคำว่าสิให้น้อยมันคือโพดนะ หมู่มาฮอดสวนเฮา
มาฮอดสวนเด้
ต้องให้กินให้อันเต็มถุง <laughs> ถึงว่า โอ้ย
ปวดอยู่ ปวด มาซื้ออยู่ได้ในสวน ไกลส่ำใดก็ขี่รถมาโลด
รอจังหวะเด้อ
แม่น
รอจังหวะมันใหญ่ก่อน
ໃສ່ຝຸ່ນໃສ່ຜຸຍຈັກເທື່ອເລີຍ?
ກະສອງສາມຄັ້ງເລີຍນະ.
ງາມຢູ່ນີ້ຂອງເຈົ້ານີ້ ແຕ່ຂອງອັນຜູ້ນັ້ນບັດບໍ່ງາມເນາະ. ອັນນັ້ນບໍ່ ແມ່ນບໍ່ ເພິ່ນຕັດຂ້າງຂອງເພິ່ນບໍ່ນະ?
ແມ່ນແລ້ວນະ ໄປແກ່ມາມື້ວານນີ້ ບອກເພິ່ນມັນຊິໄປອັນລາມທົ່ວທົ່ງນາເລີຍເດີວ່າ.
ຊ່ຳແຕງໂມຍັງວ່າໄຄເນາະ. ແມ່ນ ປ່ອຍເພິ່ນລາມໄປໂລດ.
ບັດໂຕນີ້ບັດປີກາຍນີ້ກໍໝາກຖົ່ວນີ້ກໍມັນບໍ່ໄດ້ເປັນໝາກຖົ່ວຕັ້ງນີ້ ຂຶ້ນນຳຍ່າງຢູ່ເລີຍ. ເຮົາເກັບກໍນ້ອຍໆໜຶ່ງກໍຄືວ່າໄດ້ຫຼາຍ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ເດັດໃບເພິ່ນອອກບໍ່ນີ້ ຄື
ບໍ່
ຊ່ອງຂີ້ງຳກັນແທ້.
ເລີຍເດ້ຄ່ະ. ບໍ່ໄດ້ສີດຢາເລື້ອຍ.
ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
ຈັກຊິຊື້ຢາຫຍັງຂ້າແມ່ມັນ.
ມີແມ່ບໍ່?
ມີເລີຍຫັ້ນນະ ເຂົ້າ.
ພຸ້ນຜັກສະຫຼັດກະນີ້
<laughs> ຫາກະບົງມື້ວານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ ນີ້ ແລ້ວກໍຂຶ້ນໄດ້ເນາະ. ບົງໄມ້ແລ້ວເພິ່ນກໍຊິເປັນແບບນີ້. ແມ່ນີ້ເນາະ ມີແມ່
ມີແມ່ນະ.
ໝາກຖົ່ວປົນກັນບັດນີ້ ຖົ່ວຂ້າງແດ່ ຖົ່ວຕັ້ງແດ່ບັດນີ້.
ກຳລັງໃສ່ຫວີແມ່ເຂົ້າເລີຍນີ້.
ເອົາ ຊິເອົາຫຍັງມາສີດບັດນີ້?
ຈັກແລ້ວຫັ້ນນະ.
ປົກກະຕິໄດ້ໃຊ້ວິທີແບບເຮົາ
ປົກກະຕິກໍແຕ່ເກົ່າມັນເຮົາສີດຕົ້ມນ້ຳຜັກກະດອກກະເດົາຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດມັນ.
ຫັກອອກຢູ່ບໍ່? ອອກຢູ່ບໍ່?
ຕາຍຢູ່ເດ້. ຄັນເຮົາໝັ່ນສີດມັນ
ເຄືອໝາກແຕງເດ້ຈ້ະ.
ເຄືອໝາກແຕງເຮົາກໍສີດຫວດໄປເລີຍນະ.
ມີຢູ່ບໍ່ອັນນີ້ກະ? ມີຄືກັນນີ້ເນາະ.
ມີຫັ້ນນະ ມັນໄດ້ເຂົ້າແລ້ວ. ຊັ້ນມັນກໍຂຶ້ນເລີຍເນາະ.
ຖ້າບໍ່ມີແນວແກ້ກໍຈັກຈັ່ງໃດເດ້ນີ້ ຍອດມຸກແທ້ນີ້.
ຄັນເຮົາຊິໄປຊື້ຢາອັນຂ້ານັ້ນກໍຄືຈັກຂອງກະມິນລະ
ທີ່ມັນແຮງໂພດເນາະ. ອັນຕະລາຍໂພດ. ອັນນີ້ເຮົາຕ້ອງໃຊ້ແບບທຳມະຊາດເອົາ. ແມ່ນ ອີຫຍັງ ຕົ້ມນ້ຳລວກ
ຜັກກະເດົາ. ໄດ້ຍິນລຸງບອກມາ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຕ້ອງຊື້ແບບນີ້ ໃສ່ຫຼາຍໆໂລດເນາະ. ແມ່ນ ພຸ້ນ ເປັນແມ່ເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃສ່ກັບແພັບອອກໂລດ. ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດ ຍັງລອງເບິ່ງ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ລອງ ຫາກເພິ່ນເຄີຍລອງແລ້ວບໍ່?
ຫາກເພິ່ນເຄີຍສີດຢູ່ຂອງເພິ່ນນະ ມັນອອກຢູ່ເພິ່ນວ່າ.
ພຸ້ນເບິ່ງແນ່ ງອດແລ້ວເດ້ນີ້. ບໍ່ແມ່ນນ້ອຍ
ງອດແລ້ວ.
ໝາກແຕງຍັງບໍ່ໄດ້ອັນໃຫຍ່ຊ້ຳ.
ຍັງ
ເນາະ.
ຄັນໄດ້ເຂົ້າແລ້ວກໍຍາກໄດ໋.
ປູກພໍໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ຂາຍ. ແມ່ນ ເຫຼືອກິນກໍຂາຍ. ຕ້ອງໄດ້ເຝົ້າໄດ້ເບິ່ງ ຊິໄປທາງໃດກໍຍາກໄດ໋ ຊ່ຳຊິປູກຜັກປູກຫຍ້າກັນເນາະ. ແມ່ນ ຖ້າມີຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ກໍຜູ້ໜຶ່ງໄປ.
ຖ້າມີຜູ້ເຝົ້າແລ້ວຈັ່ງໄດ້ໄປ ຖ້າບໍ່ມີຜູ້ເຝົ້າແລ້ວກໍໄປບໍ່ໄດ້.
ໄກ່
ໄກ່ ເທິງແບ້ເທິງງົວຄ່ະ.
ຖ້າເປັນໝາກແບບນີ້ໄກ່ຍັງມັກເນາະ.
ແມ່ນ ມັນໂຕ
ສັບເລີຍ. ພຸ້ນ ອັນນີ້ກໍໝຸ່ນເບິດນີ້ ບໍ່ໄດ້ກິນຄັບ.
ບົງໄດ້ຈັກຕົ້ນນະ?
ຮະ? ຜູ້ໃດເພິ່ນເອົາໄປບົງໄດ້ໜ້ອຍດຽວນະ.
ຄືເອົາໄປບົງໜ້ອຍແທ້ຊະນີ້. ຖ້າແບບນີ້ເຮົາເອົາໄປບົງໄດ້ຊະ?
ຮະ? ໄປບົງກໍບໍ່ໄດ້ດອກນີ້ ຢ້ານມັນບໍ່ຂຶ້ນ.
ແກ່ແລ້ວບໍ່?
ເອີ ມັນແກ່ແລ້ວ.
ເອີ ອັນນີ້ເປີດໃສ່ນີ້.
ເອີ ເປີດໃສ່ນີ້ແຫຼະໄວ້ ແລ້ວກໍຕັກ
ຕັກຫົດເອົາ
ໄປຫົດ. ຄຳບໍ່ ເຮົາຊິສີດໃສ່ໂລດບັດ.
ອັນນີ້ຂອງໃຜຊັ້ນ ຄືງາມແທ້ນີ້?
ຜັກບົ້ງນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຂອງສ່ຽວ.
ແຕ່ອັນເຄິ່ງນີ້ໄປລະແມ່ນຂອງສ່ຽວ.
ເອີ ແມ່ນ.
ແຕ່ເຄິ່ງນີ້ໄປແມ່ນຂອງ
ສ່ຽວທາງນີ້.
<laughs> ສ່ຽວທາງນີ້. ເອີ ຫາກເຮັດຮົ້ວນຳກັນບໍ່?
ເອີ ເຮັດນຳກັນ ອ້ອມນຳກັນ.
ເອີ
ຂຸດກໍຂຸດນຳກັນ. ຫາກເອົາຄົນລະເຄິ່ງ.
ເອົ້າ ເພິ່ນຂຸດຊ່ອຍບໍ່ນີ້?
ເອີ
ເພິ່ນຂຸດຊ່ອຍ
ກັນ.
ພຸ້ນນະກະ ຫາກຜັກບົວລາວງາມເນາະ. ຫັ້ນ ບໍ່ໄດ້ຫວ່ານອີກ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງອີກເລີຍ. ຈັກຊິປຸງໄປແບບໃດ ເພິ່ນຊິບົງຜັກຕໍ່ບໍ່ ຫຼືແນວໃດຂອງເພິ່ນ. ຂອງຂ້ອຍນີ້ ອັນນີ້ກໍຕາຍແລ້ວນະ ຄຳວ່າເອົາມາຫວ່ານໃສ່ໃໝ່ ຊິເອົາຜັກຫອມມາໃສ່ໃໝ່ ມັນຈັ່ງ
ອັນນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ຫຼົກຖິ້ມບໍ່?
ແມ່ນ.
ໃນມັນບໍ່ເອົາແລ້ວບໍ່?
ບໍ່. ເຮົາສົມມຸດວ່າເຮົາຢາກຫວ່ານ ເຮົາກໍຊື້ເອົາໃໝ່ຫັ້ນນະ ໃນຜັກອັນນີ້ນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອີ ຜັກກາດຊອມມັນງ່າຍກວ່າ
ເນາະ.
ນະ ຜັກກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກໍໄດ້ກຳດຽວໜຶ່ງເດີ.
ຍັງລໍອ້າຍເພິ່ນຢູ່ເນາະ. ເອີ ລໍຂ່າວໆຢູ່. ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກະລໍຂ່າວໆຢູ່ ຄືວ່າແຫຼະ ເຮົາບໍ່ມີໂທລະສັບເນາະ.
ແມ່ນ. ມັນຍາກຫັ້ນນະ ມັນສື່ສານກັນກະບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ.
ບໍ່ໄດ້ຢາກລົງທຶນບໍ່ທາງເອື້ອຍກະ? ບໍ່ໄດ້ຢາກລົງທຶນຊື້ໂທລະສັບບໍ່?
ຈັກຊິເອົາອີຫຍັງລົງທຶນເນາະ.
ເອົ້າ ໝາກແຕງກະທັນໄດ້ຂາຍບໍ່?
ແມ່ນ ຂາຍກະຈັກຊິກຸ້ມລູກຫຼືບໍ່.
ພໍໄດ້ເພິ່ນຊື້ຢູ່ຊື້ກິນ.
ເອີ ແມ່ນ.
ເພິ່ນໄປໂຮງຮຽນ
ພໍໄດ້ໄປໂຮງຮຽນໃຫ້ແຕ່ລະມື້ຫັ້ນນະ.
ຊິໄປຊື້ໂທລະສັບກະ
ໄປຊື້ໂທລະສັບກະບໍ່ພໍ
ເບິດເນາະ. ມີແຕ່ລໍໄດ້ຊະເນາະ. ລໍພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນສົ່ງຂ່າວມາພຸ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ຖ້າດົນໆ ດຽວຊິຫາຄົນອື່ນຄົນໄກໃຫ້ໄດ້ເນາະ ແຫ້ວໄດ້ນີ້.
ແມ່ນ.
ດຽວໃຫ້ທາງເອື້ອຍເພິ່ນຊ່ອຍຜັກຊ່ອຍຫຍ້າຕໍ່ກ່ອນ.
ແມ່ນໆ.
ເນາະ ຊ່ອຍຊ່ວງແດດໆ. ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີສະເດີ ກັບຄວາມຮັກຄັ້ງໃໝ່ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ຈັ່ງໃດກະຊິໄດ້ກັບກ່ອນເດີສະເດີ ເອື້ອຍເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຫ່ານຜັກກະເຫ່ຍຄົບໆ ບັດນີ້ເນາະ. ຊ່ອຍຜັກເກັບຜັກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນ ຖຽງນາເອື້ອຍເພິ່ນກໍຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ພຸ້ນ ເຟືອງກໍເຕັມຫ້າງໜຶ່ງ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງເລີຍ.
ໄວ້ໃຫ້ງົວກິນຊ່ວງລົງນາ ຊ່ວງເຮັດໄຮ່ເຮັດນາກະຜູກງົວຄວາຍໄວ້ແຖວເດີ່ນກະເອົາເຟືອງໃຫ້ກິນ. ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກະດຳໄຮ່ດຳນາ ນີ້ແຫຼະໄຮ່ນາຂອງເອື້ອຍເພິ່ນ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍຍັງອັນລໍຢູ່ ລໍອ້າຍເພິ່ນຢູ່ ເພິ່ນວ່າລໍຂ່າວຄາວທາງອັນຜູ້ແຫຼະ ທາງບ່າວຈັນຜູ້ແຫຼະເນາະ ລໍວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນຕິດຕໍ່ມາບໍ່ ເພາະວ່າກໍບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັນ ທາງເອື້ອຍກໍຍັງລໍຢູ່ຄືເກົ່າຄືເດີມ. ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງເອື້ອຍເພິ່ນເດີເນາະ ລໍໜຸ່ມໄທ ສາວໂສດເຮົາ. ຄລິບນີ້ສາວບົວກໍຊິເອົາໄວ້ຊ່ຳນີ້ກ່ອນ ກໍຝາກຕິດຕາມ ຫຼືວ່າກົດໄລກົດແຊ ພໍໃຫ້ມີກຳລັງໃຈ ຫຼືວ່າເຮັດຄລິບລົງເລື້ອຍໆເນາະ ທາງສາວບົວກໍ ຄລິບນີ້ສາວບົວກໍຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.